มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเก็บเห็ดเผาะเด้อครับ เห็ดเผาะ อยู่ภูครับ อยู่เทิงภู อ้าว เห็นบ่ นั่น นี่ ผมเข้ามาแล้วนี่ ฮ่มไม้ ชึบ เพิ่น แต่ตอนนี้นี่ นี่ นี่ พี่น้อง เห็ดเผาะครับ นี่ สอง เดี๋ยวขอใส่ถุงก่อนครับ